โอ้ยอันเนี้ยตีของกันเนาะ
คุณชาลูก กระปูเขาทำ ที่นี่คืออันที่ท่องเที่ยวกังหันลมจ้าภูยางเดียว
ที่ผาส้มเสี้ยว
มีไปท่องเที่ยวอีกด้วยเนี่ย
ที่บ้านท่องเที่ยวนั่นแหละดีได้เออ
จุดเช็คอินผาส้มเสี้ยว สองยายมาเที่ยวค่ะ เขาสิพาไปไส บัดนี้
bye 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 มือก่อนเด้อมือไปก่อนเด้อ bye bye
ยาคำหมดอะไรว่าเขาไปน้อมชี
เออ แต่พ่อปักใต้ไปเอาอันนั้นอันนี้เฮิรนกูเนาะมันมาปลูกอยู่หน้ามือหัน ที่เอาที่ตอนให้มันไม่ไหม้อยู่
ยิ้ม
ช้างช้างเธอเคยเห็นช้างหรือเปล่า จมูกยาวๆเขาเรียกว่างวง มีไส้งวงเขาเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว อันนั้นเราพูดเจ้ากอ อันนั้นพูดเจ้ากออันนั้นไปน้องแวง เอาเอา เขาอันถ่ายรูปเอาก่อนไอ้เดิงด่าง
เชลาตั้มยังคือ
มันจะคือเท่าบ่
ธรรมศาสตร์บ่
รูปคล้องเลยมั้ย
ไปแม่
ฮะ
ไปลูกของ
ตีปึ้งบ้าเอาที่เกิด เอาอันแนวอันนั้นเพิ่น เออ
โอ้ยกี่เม็ดกี่เซนเนี่ย
ไปนะ มันเป๊ะ
โอ้ยอันเนี้ยตีของกันเนาะ
คือดังมีโบนแท้พญาดังเฮือนม้วนนะกว่า
เอาฟังไหมติ
เอาอีดังมาดังมันของกับได้คนอันนี้นะ โอ้ย ได้คนแนว
บ้า
ได้เอาอันนั้นมา เอา มา
เอาเสื้อตีตะปูอย่างดีแล้วนี้ก็ได้
มันเป๊ะ
เออรู้เอา
มันเป็นหนัง
ตีก็จัดไป ใหญ่แต่ละกระโดด
อาทิตย์
ติ๋วติ๋ว
อุ้ยคือคือเหมือน
มันถือน้ำมึงหันเด้
มันดังเนี่ยตอนเอามา
มึงเสี่ยงวัดอะไรมึงรู้เดี๋ยวนี้
ลูกมึงจะก่อน
ฮะ
เสียงสะก้อนขอพรสะก้อนได้
เสี่ยงอธิษฐานนะฟ้า
เก่งเลยเนาะ
เออ
โอ้เป็นเจ้านี้บ่ฟ้องอันนี้
อืม
คือดังนั้นอยู่
ง่ายเลยฟ้องง่าย
บาทละ
อย่าลืมพาเจ้า
ลงมาอย่างที่ไม่เห็นเด้อ คุณพาลูก กับปูเขาทำ
เป็นที่อันจนชาเฉยว่ะ
จนจนจน
จนได้เผื่อไอ้คันนี้แหละ
จนจน
มันถือไปพอดพุ่น
อุ้ยหงาไหมไม่ได้หงาใหญ่เด้อ
เรานี่มันจีคักนั่นติ
โอ้
อันถ่ายอันถ่ายรูปที่คูเอ๊ะจังสิ จังสิ
สองนิ้วสองนิ้ว
เออนี่ค้างไว้
เออ เออเอา
เออ